สันคอหมูย่าง
เอาไว้ไหม
สันคอแบบ
มาจ้ะพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะ
ย่างอบสมุนไพรเหลืองขึ้นเชื่อมเลยพี่น้องเอ้ย
สมุนไพรใหญ่แท้
มักกัน
เช็ค
แซ่บ
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดจุผู้สุคนมื้อนี้มาพบกับช่อง
สาวในพาแซ่บอีกแล้วจ้า
ช่องสาวในพาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
กลับมาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
มื้อนี้พ่อโคก็เข้ามาเข้าคลิปแรกอีกแล้วเด้อพี่น้องเริ่มต้นนี้แล้วพี่น้องเริ่มต้นใหม่พ่อโคก็หายไปหลายวันเนาะพี่น้องเป็นสิบกว่าวันเนาะพี่น้องเนาะไปหาหมอตั้งแต่ไปหาหมอมาก็บ่ได้เข้าคลิปนำสาวในเลยเนาะพี่น้องที่ลงไปก็มีแต่คลิปเก่าเนาะพี่น้องคลิปเก่าคลิปถ่ายไว้แต่โดนแต่ว่าก่อนยังบ่ได้ไปหาหมอเนาะพี่น้องอันนี้คลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อเริ่มหายดีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยกินนั่นกินนี่ก็ได้แล้วเริ่มปกติแล้วพี่น้อง
จากเดือนแล้วจ้ะ อ่า แต่ว่าตำในยังอยู่
ทำการทำงานได้แล้ว เออแต่ก็ยังบ่ได้กินเผ็ดกินหยังได้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เอาอันนี้พี่น้อง
<laughs> พาพี่พาน้องกินยัง
สันคอหมูย่าง
เพิ่นขึ้นอยากนะจ๊ะพี่น้อง
ย่างสมุนไพรพี่น้องนี่แซ่บๆหอมๆแล้วพี่น้องมามาพี่น้องมากินนำกัน
อืม ผักเครื่องเคียงกับเต็มถาดคือกันอ่ะ
แจ่วเราก็มี
เจียว
แจ่วพริกผงใส่มะนาว
บีบมะนาวใส่น้อยนึง
บ่ได้ขมพี่น้องบ่ได้ใส่ขี้ บ่ได้ใส่เพียใส่หยังเด้อ
ผักเครื่องเคียงก็มีมะเขือโหระพา นี่น่ะ
มาพี่น้องบรรยากาศ
ข้าวเหนียวด้วยจ้ะ
คือเก่าเลิกการเลิกงาน สันคอหมูย่าง
เอาไว้ไหม
สันคอแบบ
มาจ้ะพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะ
ย่างอบสมุนไพรเหลืองขึ้นเชื่อมเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเบิ่ง ที่พี่น้องเห็นนี่มันเป็นสมุนไพรนะพี่น้องตะไคร้ข่าตะไคร้
นะวะทำไมสมุนไพรใหญ่แท้
มักกัน
ใส่ข้าว
อืม
อืม
แซ่บ
อืม
ข้าวเหนียวคนเราก็ชอบคือเก่าพี่น้อง
แต่เลือด
มามาพี่น้อง พวกอะ กินบ่ค่อยเต็มที่มันต้องผอมลงแล้ว น้ำหนักหายไปสี่ห้ากิโลพี่น้อง
ผอมลง <laughs>
ผอมลง
หั่นไหมเจ้า อืม
อืม อืมเสียงเพลงก็มีพี่น้องจ่ายไป
ไม่ไม่ได้เถียง
อืม ไม่กับพังครับพี่น้อง นี่ก็ใช้ไม้จำลองพี่น้อง ไม้ตัวเคยใช้มันพังแล้ว ชาร์จแบตบ่เข้า
อืมครับ อย่างแบบร้อน
ย่างไม่ไหม้เลยพี่น้อง ย่างมาไม่ไหม้มันร้อนแล้ว บ่แม่นคอมันนะสันเป็นสันคอมัน ถ้าคอมันจะมันกว่านี้ อันนี้มันจะเป็นสันค
อืม สมผักชีอยู่ข้างหลัง แกเลี่ยนเนาะ
อย่างมาเอาแบบให้ แบบรีดมันเอาเลยพี่น้อง อืม แซ่บ กินแบบไม่ต้องกินมันหลาย
เสียงเพลงเข้าจักจะเฮ็ดจั่งใดจ้ะเนาะ อืม เจ็บลิขสิทธิ์อยู่ดอก
ตึมตึมน้ำอยู่
พอพอนำ
อืมให้เจ้าที่กินน้ำเอา
เจ้าของอะ
แซ่บจนคำข้าวล้นพี่น้อง
<laughs> อ่างานเถอะ งามนี่มะเขือบ้านเฮาก็คืองามเนาะ เนาะมะเขือ แบบมันกำลังอ่อน หมดละ เอาอย่า พี่แปลให้เหรอ
ไว้ไหมนะ ไว้แปลบอก
เอาไปแล้ว เอา
คนป่วยกินข้าวหลายพี่น้องมื้อละสองสามห่อ
<laughs> ความไม่ได้ป่วยแล้ว
ย่างแบบโคตร ย่างแบบเยิ้มๆไป
จ้ะ ไม่ค่อยเข้ากันแหละแต่ว่า ตัดแก้เลี่ยนได้ ก็ต่ำแล้ว
มันบ่ค่อยมันไปมันบ่เลี่ยนไปไหนเนาะ
อืม อืม
มันบ่ค่อยมันบ่
อืม
พี่น้องหลายคนก็ถามพ่อโคไปช้าไปซั่น
อือ
มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เลยหายไปใจหรอกพี่น้องปักคุณโต เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะพี่น้องที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม เอาอิ่มแล้วปะ อืม เต็มละ
กินแล้วบ่ โอ้แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
อยากกินเต็มที่เลยจ้ะ อิ่มแล้วเนาะ สไนทำ อืมตำหลายกว่า พวกย่างพวกยังบ่ค่อยนั้นเลย
ต้องตำบ่
ตำแซ่บ มากแบบสีเนาะ ครอบครัวไปกินตำบ่ค่อยได้ช่วง พักผ่อน เห็นผู้หนึ่งตำแล้วผู้หนึ่งก็ยากนำจ้ะพี่น้องอืมยุงก็พอ โตบ่ลบเลย ฮะ ก็ว่ากินยัง <laughs> ไว้ให้ลูกสาว กินบ่หลายลูกสาวกินหมูบ่ค่อยมัก
เอาพี่น้องจะรับคลิปนี้ก็ ยังบ่หมดพี่น้องยังเหลือน้อยเดียวเนาะพี่น้องเนาะแจ่วก็ยังเหลือผักก็ยังเหลือพี่น้องเอาคลิปนี้ขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามรับชมที่ทักมาเป็นห่วงเป็นใยนะพี่น้องโอ้โหเป็นยังไงหายแล้วบ่นะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้เราก็จบเป็นกันนี้คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องสาวในพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
ผักก็ยังเหลือ ขอบคุณเด้อจ้ะ ค่ะเอาว่าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีสบายดี